สามห้าปีเลยเนาะ ได้ลองบินเบิ่งดิ สี่เมตร ต่ำบ่วะเนี่ยกู โอ้ไม่ดีแล้ว ต้องยกด้วยตัวเองซะมั้ง
ยกไปทางนาคุณติ ยกไปตั้งกลางนาคุณพอดีตีโล่งเดีย
ได้ลองให้มันบินไปเบิ่งก่อน